สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่องเจริญพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับมีรายการพระเหมาพระบ้านนะครับ พระเช่าเหมารวมมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ รบกวนพี่ๆนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจชอบหรือว่าถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อเข้ามานะครับ ช่องเจริญพระเครื่อง เบอร์โทร 0839568191 นะครับ หรือสามารถ add ID Line นะครับ 0839568191 นะครับ ขอรูปภาพได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ เป็นหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะครับ ปี 25115นะครับ 15หรือ14นะครับ หลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะครับดู สักครู่นะครับ นี่นะครับสวยๆคมๆประมาณนี้เลยหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับนี่ ตอกนี้ว่าวัดดอนเมือง 2514นะครับ2514นะครับ เอา600 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ต่อมา เป็นพระมเหสวนหัวกลับเนื้อ ชินเงินกรุวัดพระศรีนะครับ พระมเหสวนหัวกลับ เนื้อตะกั่วชิน เป็นชินเงินตะกั่วสนิมแดงนี่ประมาณนี้เลยดูความเก่านะครับ นี่นะครับความเก่าความเดิมตะกั่วเก่าๆอย่างนี้เลยตามซอกตามซอกนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ องค์นี้นะครับเอา500 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับนี่เหรียญที่ระลึกในงาน วางศิลาฤกษ์อุโบสถนะครับ วัดสิงห์ 16 มีนา 2513 นะครับหลวงพ่อไป นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ พระอุปัชฌาย์ไปวัดกำแพงดูเส้นนะครับ ด้านหลัง เอ๊ะในนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับ นี่เป็นครับพระครู วิทยานุโยคนะครับนี่มีพระสององค์ พระครูอธิการสุดใจวัดสิงห์แล้วก็วัดบึงรางบัว นี่นะครับเอา500 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ลำดับต่อมา เป็นพระปิดตานะครับเนื้อออกเงินเงินนะครับเนื้อออกเงินเงิน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ปิดตายันยุ่งนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่นะครับปิดตายันยุ่งนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่นะครับร่องรอยการตะไบ ปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเอา500 บาทนะครับ ลำดับต่อมา เป็นพระปิดตาพิมพ์กนกข้างนะครับหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ชิมพีนี่ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีปิดตา กนกข้างนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาประมาณนี้เลยนะครับพี่หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพี EP นี้นะครับ EP ที่8นะครับ EP ที่8นะครับ ลำดับต่อมาหลวงปู่โตะเอา500 บาทนะครับ พระครูยานวิราชแดงนะครับเหรียญลัดโตหลวงพ่อแดงนี่ เนื้อออกทองแดงรมดำดำดำนี้เลย นี่นะครับเหรียญสวยคมชัดนะครับหลวงพ่อแดง นี่เขียนว่ารัตโตพระครูยานวิราชแดงนะครับดู ครับเอา500 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่ ถ้าไม่ชัดหรือว่ายังไงนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมด้านหลังเขียนว่า2561นะครับต่อโค้ดด้านหลังตรงนี้เลย เอา300 บาทองค์นี้เอา300 บาท ลำดับต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ ครับ เก่าๆเดิมๆนี่เลยนะครับนี่ลงรอยการหล่อเนื้อกงเนื้อเกินเต็มๆนี้เลย ผิวโลหะเก่าๆแห้งๆเลยนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับอุด ครั่งตรงนี้นะครับ อุดครั่งใต้ฐาน อย่างนี้นะครับองค์นี้นะครับเอา600บาทหลวงพ่อทองสุขนะครับเอา600บาทรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ ลำดับต่อมาเป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับนี่ ฝังตะกรุดเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ องค์นี้เอา400บาทนะครับ400บาท ลำดับต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับนี่ไม่รู้ว่าทันยุคหรือย้อนยุคนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับ พระพุทธนะครับชินราชนะครับนี่ นะครับ ที่ระลึกที่ได้มานะครับนมัสการเมืองพิษณุโลก เหรียญนี้นะครับเอา500บาท500บาทนะครับ ลำดับต่อมานะครับ หลวงพ่อเกิดปริมุตตโตวัดโพแท่นนี่หลวงพ่อเกิดวัดโพแท่นนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับหลวงพ่อเกิดวัดโพแท่นมีตอกโค้ดตรงนี้นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเกิด ปริมุตตโตนะครับวัดโพแท่นนะครับนี่ ด้านหลังนะครับเอา500บาทนะครับหลวงพ่อเกิดนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อเงิน เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาเก่าๆอย่างนี้เลยนี่ ใต้ฐานนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูผิวพรรณนะครับ ใต้ฐานนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตานี่อาจจะ เลือนลางไปบ้างนะครับ สภาพใช้ เอา600 บาทนะครับ600 บาท ลำดับต่อมานะครับ เป็นยอดขุนพลนี่องค์ใหญ่นะครับ เป็นพระยอดขุนพลนะครับ ซุ้มปรางมารวิชัยนะครับนี่ นะครับดูความเก่าความเดิมนี่นะครับ ดินเก่าๆดินเดิมๆเนื้อดินนะครับ ครับยอดขุนพลนะครับ ด้านหน้านะครับ สภาพนี้เลยด้านหลังนะครับ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆประมาณนี้เลยนะครับ เอา500 บาทนะครับพระยอดขุนพลเนื้อดิน ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ เป็น นี่นะครับพระปิดตา นี่ พระปิดตาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นปิดตาพังพระการนะครับ ดูความสวยความคมเนื้อนวะนะครับ เป็นปิดตาพังพระการนะครับนี่ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับเอา500 บาท ตาพังพระการนะครับต่อมานะครับเป็นเหรียญปลานะครับเหรียญปลา เหรียญปลาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่ เหรียญปลาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ครับเหรียญปลาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อจงนะครับเอา500 บาท500 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะครับ เหรียญหลวงพ่อนายนะครับอินทสโรวัดบ้านแจ้งจังหวัดอยุธยานะครับนี่ ด้านหน้าด้านหลังเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อนายนะครับอินทสโรนะครับนี่ วัดบ้านแจ้งนะครับจังหวัดอยุธยาเอา500 บาท นี่นะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับเอา500 บาทนะครับแล้วอย่างนี้นะครับ ลำดับต่อมาเป็นเหรียญนะครับเยือนอินเดียถูก สาธุ เป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ วัดประดู่ชิมพีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับพ.ศ. 2518นี่นะครับเหรียญเยือนอินเดียนะครับดูความสวยความคม พระเถระ หลวงปู่โตะนะครับ เป็นวัดประดู่ชิมพีนะครับกรุงเทพมหานคร อายุครบ89 ปีขึ้น8 ค่ำนะครับ เดือน 5 2518นะครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับเอา500 บาท ต่อมาเหรียญเลี่ยมกรอบนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับนี่ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับรุ่นหนึ่ง สามารถขอรูปภาพได้เพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับเอา500 บาท ลำดับต่อมานะครับเป็นพระศิวลีนะครับเลี่ยมกรอบนะครับหลวงปู่โต๊ะเนื้อ ประมาณนี้เลยนะครับ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่องค์นี้เอา400 บาท400 บาทนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เป็นเหรียญนะครับ อาจารย์โง่กิมโคยนะครับวัดศาลเจ้านะครับต่อโค้ดมาวัดศาลเจ้าอย่างนี้เลย เป็นท่านอาจารย์โง่กิมโคยฉลองอายุ79 ปีวันที่9นะครับสิงหาคมพ.ศ. 19นะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่เซียนแปะนะครับ ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับ วัดศาลเจ้านี่ รุ่นหนึ่ง นี่นะครับพี่ ด้านหลังนะครับ เขียนท่านอาจารย์โง่กิมโคยอย่างนี้เลย ฉลองอายุ79 ปี9 สิงหา 19จังหวัดปทุมธานีนะครับ เอา500 บาทนะครับ500 บาท ลำดับต่อมานะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สามัคคีมีสุขนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ กูผู้ชนะนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สามัคคีมีสุขนะครับนี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ กูผู้ชนะนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่นะครับ เอา500 บาทเอา500 บาทนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เป็นพ่อท่านนุ้ยนะครับพ.ศ. 2479นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในการทำบุญ เหรียญพ่อท่านนุ้ยนะครับ เหรียญที่ระลึกในการทำบุญนะครับหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับ พ่อท่านนุ้ยพ.ศ. 25พ.ศ. 2479นะครับนี่ สวยๆคมๆอย่างนี้เลย นี่นะครับหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือสวยๆคมๆอย่างนี้เลย เอา500 บาทนะครับเอา500 บาท ลำดับต่อมานะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์เนื้อตะกั่วนะครับพิมพ์แขนชิดนะครับหลวงปู่สุขปัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับ พระปิดตาพิมพ์แขนชิดนะครับ ปิดตาแขนชิดนะครับ ตรงนี้นะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาทหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับ ลำดับต่อมานะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงปลุกเสกนี่ พระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนี้เลยตามทรงตามซอก ด้านหลังนะครับ เอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับ แล้วก็มีพระใหม่นะครับพระใหม่ กำลังเป็นกระแสนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นพันพล้านนะครับถวายซื้อที่ดินนะครับนี่อายุวัฒนมงคล79นะครับ พระกำลังเป็นกระแสนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ สวยๆพรมๆนี้เลย ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับเนื้อออกเหมือนจะเป็นนวะนะครับ รุ่นพันพันล้านดูห่วงเดิมๆรวยเงิน โกติล้านนะครับ236นะครับ ถวายซื้อที่ดินนะครับพ.ศ. 2566นะครับ เอา400 บาทนะครับเอา400 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้เอา400 บาทนะครับ ต่อมา เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับหลวงพ่อม่วงนะครับรุ่นแรกนะครับปี2463นี่ เหรียญรุ่นหนึ่งหลวงพ่อม่วงนะครับ วัดบ้านทวนนะครับนี่ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะครับ องค์นี้นะครับเอา400 บาท400 บาทนะครับ ต่อมาพระสมเด็จนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับพระสมเด็จองค์ที่หนึ่ง เก่าเดิมๆอย่างนี้เลย นี่นะครับเป็นพระสมเด็จพระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับเอา600 บาทนะครับ เก่าๆเลย ด้านข้างเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เอา600 บาทนะครับพี่ๆองค์ที่สองนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตนี่ สมเด็จวัดเกตนะครับ ฐาน7ชั้นนะครับ ดูเนื้อช่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ เอา500 บาท ต่อมาองค์ที่3นะครับ องค์นี้เอา500 บาทนะครับ ลำดับที่3นะครับ ไปกันไวๆนะครับช่วงท้ายๆนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอา500 บาทนะครับ ต่อมาลำดับที่4นะครับ สมเด็จวัดเกตลำดับที่4นะครับ นี่ครับลำดับที่4นะครับเอา500 บาท ต่อมานะครับลำดับที่5นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ลำดับที่5นะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมานะครับลำดับต่อมานะครับ เป็น พระอุปัชฌาย์ดูนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพ.ศ. 2531นะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูนะครับนี่ ครับ วันนี้นะครับเอา500 บาท ครับสำหรับวันนี้นะครับมีพระมาเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับหลายองค์หลายรูปนะครับหลายเกจิคณาจารย์ รบกวนพี่ๆนะครับดูกันให้ชอบดูให้ถูกใจถ้าชอบหรือว่าถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกองค์ทุกมุมนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ